สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงรองเท้าวิ่งนะฮะที่ เหมาะสมนะฮะ แก่การ วิ่งนะฮะในหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่ผม ใช้ทั้งสองรุ่นนะครับ ใช้จริงนะฮะในการทั้งซ้อมวิ่งแล้วก็ ในการลง ใน วันลงงานวิ่งนะครับ คู่แรกนะฮะเพื่อนๆคงจะคุ้นตานะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นตระกูลเพกาซัสนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ของผมนะครับ ผมได้เคยรีวิวนะฮะผมใช้เป็นแฟน เอฟ ซี ของรุ่นเพกาซัสมาตั้งแต่เพกาซัสสามสิบสองนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยทาง ไนกี้ก็ได้เริ่มทยอยวางขายเพกาซัสสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ แต่ประเทศไทยนี่น่าจะยังของยังไม่เข้านะครับ ผม กล่าวถึงรุ่นนี้นะครับ เป็นเพกาซัสสามสิบหกนะครับ รุ่นนี้เนี่ยราคาตอนเปิดตัวก็ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ เป็นรองเท้าที่ มีคุณสมบัติ สามารถใส่ซ้อมวิ่งได้ทุกวันเลยนะครับ ผมใส่คู่นี้เนี่ย จะใส่วิ่งช้าวิ่งเร็ววิ่ง jog นะฮะ วิ่งลงคอร์ต หรือวิ่ง tempo นะฮะ ได้หมดตอบโจทย์มากนะครับ คู่นี้ผมได้มาใหม่นะครับ จะต่างจะเป็นอีกคู่นะครับ คู่ที่ผมใช้ประจำนั้นจะ ไม่ได้นำมารีวิวนะครับ ค่อนข้างจะเปื้อนนะครับ เพกาซัสสามสิบหก จะออกแบบไว้สวยงามครับ เพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ ไนกี้ มาก่อนก็อาจจะ อยากทราบนะครับว่าถ้าเป็นคนเท้าแบนเท้ากว้างเนี่ยจะใส่ได้หรือไม่นะครับ ผม เองนะฮะเป็นคนที่มีรูปเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ วัดเท้าจริงๆเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบห้า เซนเองนะครับ จาก ความยาวนะความยาวของเท้า ยี่สิบห้า เซน แต่เท้าค่อนข้างกว้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมใส่รองเท้าตระกูล ไนกี้ เนี่ยผมก็จะเผื่อเยอะเลยนะครับ อย่างคู่ที่ผมใส่ทุกคู่ของ ไนกี้ นะผมจะ ใช้ ไซส์ สี่สิบสาม ยาว สองเจ็ดห้า นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมใส่เนี่ยมันก็จะเหลือปลายประมาณประมาณเนี้ยฮะ หนึ่งข้อนิ้วกว่าๆเลยด้วยซ้ำเป็นบางบางคู่ก็ สองข้อนิ้วนะฮะ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนที่เท้ากว้างเราเผื่อไซส์ไปก็ใส่ได้นะครับ ต้องยอมรับว่าเพกาซัสสามสิบหกเนี่ยออกแบบมาสวยงามนะครับ สีที่ผมนำมารีวิวเป็นสี pink pink brass นะฮะ น่าจะออก ช่วงเดียวกับ Next Percent สีชมพูนะครับ ซึ่งเป็นซีรีส์ตอนนั้นนะฮะที่ ออกมาหลายๆรุ่นนะฮะทั้ง Turbo สอง ทั้ง Next Percent สีชมพูนะครับ ในส่วนของเพกาซัสสามสิบหกก็ทำมาได้สวยทีเดียวครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยมีหลาย ช็อปนะฮะลดราคาลงมาเยอะเลยนะครับ จาก สี่พันหกร้อย บางบางค่ายบางช็อปลดมา สองพัน ต้นๆก็มีนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้รองเท้าวิ่งที่มีสมรรถนะดีนะฮะคุ้มค่านะฮะลองดูคู่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคู่ที่สองนะครับที่ผมจะลองกล่าวถึงนะครับ <coughs> คู่ที่สองก็จะเป็น Zoom Fly Flyknit นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใส่ซ้อมก็ได้นะใส่วิ่งจริงก็ได้แข่งขันก็ได้ครับ Zoom Fly Flyknit เนี่ยจะเป็น รองเท้าที่ออกแบบมา ใช้งานจริงนะฮะ ผมมีหนึ่งคู่นะครับคู่ก่อนหน้านี้ตามคลิปที่ผมรีวิวนะฮะจะสีดำแล้วก็ตรงสวอตตรงนี้จะสีส้มๆนะครับคู่นี้เป็น อีกคู่นะฮะ ไซส์เล็กนะครับ ราคาของ Zoom Fly Flyknit ซึ่ง วางขายตอนเปิดตัวก็จะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับจะแพงกว่า Pegasus สามสิบหกนะฮะเนื่องจากรุ่นนี้นี่มีเทคโนโลยี บริเวณโฟมนะฮะเป็นโฟม React นะครับแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนนะฮะเต็มแผ่นนะครับทำให้ช่วยในการ มีแรงส่งนะครับแล้วก็โฟม React เนี่ยมันก็มีความนุ่มนะครับ เป็นสองคู่ที่ผมใส่วิ่งประจำเลยนะครับ แทบจะใส่ได้เกือบทุกวันนะถ้าไม่ สงสารคู่อื่นนี่ผมก็คงจะใส่ สองตัวนี้วิ่งทุกวันนะครับ แต่เนื่องจากมีรองเท้าหลายคู่นะครับก็สลับวนเวียนเปลี่ยนนะฮะบางวันก็ใส่คู่เก่าๆมือสองก็มีนะครับ นะฮะดังนั้น รองเท้า ยี่ห้อ Nike นะครับที่เป็นมิตรกับนักวิ่งผมว่าเกือบจะทุกคนนะถ้าได้ลองใส่แล้วเนี่ยจะติดใจนะฮะ ก็ผมแนะนำสองรุ่นนะครับก็จะเป็น Pegasus สามสิบหกนะฮะ กับ Nike Zoom Fly Flyknit นะครับ เดี๋ยวถ้า Pegasus สามสิบเจ็ด ขายอย่าง ทั่วถึงนะฮะผมก็จะ ซื้อมาใช้เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นแฟนของซีรีส์นี้นะฮะ Pegasus นะครับ ใช้มาตั้งแต่ตอนหัดวิ่งนะฮะตอนนั้นซื้อมือสองมานะครับเป็น Pegasus สามสิบสอง สามสิบสามเรื่อยมานะครับที่ผมไม่เคย ที่ผมไม่เคยเป็นเจ้าของก็คือรุ่นก่อนสามสิบหกครับก็ Pegasus สามสิบห้านะฮะแต่เคยยืมของเพื่อนใส่ feeling ก็ใช้ได้ครับก็ดีนะครับ ดังนั้นก็เพื่อนๆนักวิ่งที่อยากได้รองเท้าที่ครบนะฮะครบเครื่องจะใส่ซ้อมก็ได้ใส่ลงงานวิ่งก็ดีนะฮะก็แนะนำนะครับเป็น Nike นะครับสองรุ่นนี้นะจะใช้รุ่นไหนก็ได้นะฮะผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับยิ่งช่วงนี้ มีหลายช็อปนำมาเซลล์ นะฮะราคาค่อนข้างถูกลงเยอะเลยนะครับอย่างสองคู่นี้ผมก็ได้มาในราคาเซลล์นะฮะซื้อไว้นะฮะเก็บไว้ ซ้อมนะฮะ ใช้กันยาวๆ คู่ก่อนหน้านี้เนี่ย วิ่งไม่ต่ำกว่าคู่ละพันกิโลฮะพื้นยังเหลือๆนะครับ พันกิโลนี่ไม่ใช่วิ่งกันเดือนสองเดือนแล้วถึงพันนะฮะผมเพราะว่ารองเท้าผม สลับเปลี่ยนวิ่งทุกวันนะฮะ กว่าจะครบพันนี่ผมว่าประมาณปีกว่าๆนะครับก็ยังใช้ได้ดีนะฮะพื้นไอ้ยิ่งพื้นของรุ่น Pegasus สามสิบหกเนี่ยยางเขาออกแบบมาทนทานมากนะครับ คงทนฮะใช้ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลผมว่าก็ยังเหลือๆนะครับยังใช้ได้ดี นะครับส่วน Zoom Fly Flyknit ถ้าจะสึกส่วนใหญ่ก็จะสึกตรงบริเวณ นะฮะขอบด้านนอกนะฮะ ครับคุ้มค่าครับ ดังนั้น ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ จบการรีวิวรองเท้าวิ่งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ